Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five fit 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 in five.
Hola สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาที่เราจะมา Fit in ไฟว์ ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้วนะ เย้ และวันนี้เด็กๆอยู่กับครูนิใน Dance Routine ครูนิจะพาเด็กๆไปสนุกกับท่าเต้นที่เรียกว่า Matador Dance หรือว่าท่าเต้นที่เลียนแบบนักสู้วัวกระทิง เด็กๆพร้อมที่จะสนุกไปกับครูนี้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามา Fit in ไฟว์ ไปด้วยกันเลยค่ะ นับถอยหลังไปพร้อมๆกับครูนี้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Let's dance แบบทดสอบการเต้นแบบ Matador Dance ของเรามีทั้งหมด สาม ท่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งให้เด็กๆสมมุติว่าเรามีผ้าสีแดงอยู่ในมือ ชิบ แล้วโบกผ้าสีแดงไปมาแบบนี้ ฟึบ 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 นี่คือท่าที่หนึ่งนะคะ ท่าต่อไปท่าที่สอง ให้เด็กๆโบกผ้าสีแดงที่อยู่ในมือด้านนี้ ชุบ โบกไปด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้ค่ะ ฟึบ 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 ฟึบเจ้าวัวกระทิง วิ่งมาเจอผ้าของฉันซะดีๆ นี่คือท่าที่สองนะคะ และท่าสุดท้ายเป็นท่าที่สาม เป็นท่าที่เราจะต้องล่อเจ้าวัวกระทิงทางซ้ายและขวาแบบนี้ค่ะ ชิบ ล่อทางซ้ายล่อทางขวาฮึบ ฮึบสะบัดผ้าไปมาแบบนี้นะคะ นี่คือท่าที่สามนะคะ เอาละค่ะเด็กๆของครูนี้พร้อมสำหรับแบบทดสอบหรือยังแปลงร่างเป็นนักสู้วัวกระทิง Music เรามาเตรียมสู้วัวกระทิงกันด้วยท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆผ้ามาพร้อม โบกไปมาแบบนี้ ต่อไปเป็นท่าที่สอง ฮึบ ดีมากค่ะเด็กๆนี่คือท่าที่สอง และต่อไปเป็นท่าสู้วัวกระทิงท่าที่สาม ฮึบ โบกไปซ้ายและขวาสลับกัน อย่าลืมย่อเข่าด้วยนะคะ ทุบ ทุบ และต่อไปนี้ครูนิจะเริ่มแบบทดสอบการเต้นแล้วนะ พร้อมหรือยัง ท่าต่อไป คือท่าที่สอง โบกไปมาด้วยแขนข้างเดียว ครูจะวัวกระทิง ดูท่านี้สิ วิ่งเข้ามาเลย ต่อไปเป็นท่าที่สาม ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรดีนะ ท่าต่อไปท่าที่หนึ่ง ฮ่อ ฮ่อเข้ามาเลย สนุกไหมคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ และท่าต่อไป คือท่าที่สองไปเลยฮึบ ฮึบ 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 และต่อไป คือท่าที่สาม ฮึบ เหลือเวลาไม่มากแล้วนะตั้งใจฟังดีๆนะคะเด็กๆท่าต่อไปก็คือ ท่าที่สามอืม <laughs> นี่คือท่าที่สามนะคะ จำท่ากันได้ไหมเอ่ย และท่าต่อไปก็คือท่าที่หนึ่ง โบกสองมือเลย เก่งมากค่ะ ท่าต่อไปเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะ ตั้งใจฟังดีๆนะ วิแล้ววัวกระทิงวิ่งมาแล้ว ท่าต่อไป ท่าที่ สอง โบกไปมา อย่าเพิ่งหยุดนะคะ โอ้โห โอ้โห วันนี้ครูนี้เต้นท่าสู้วัวกระทิงจนเหนื่อยเลยล่ะค่ะเด็กๆของครูนี้เหนื่อยกันไหมคะ เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นเราออกกำลังกายกันมาครบห้านาทีแล้วนะคะ ยอดเยี่ยม มากๆ และประโยชน์ที่เราได้จากการออกกำลังกายในวันนี้เราได้บริหารร่างกายในส่วนของแขน และเข่า ชิบ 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 ซึ่งเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนถ้าออกกำลังกายแบบนี้สม่ำเสมอจะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงและมีจิตใจที่สดใสนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูนี้อยากฝากบอกเด็กๆทุกคนว่าให้เด็กๆลองเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เหมือนกับที่เด็กๆเปิดใจเรียนรู้ท่าสู้วัวกระทิงในวันนี้ เด็กๆก็จะได้รับประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว ฝากเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนติดตามรายการ Fit in ไฟว์ ด้วยนะคะ ครูนี้คิดถึงเด็กๆมากๆเลยนะ แต่ถ้าเด็กๆที่น่ารักของครูยังมีแรงเหลือ เราไปเต้นฟรีสไตล์กันต่อเลยดีกว่า
In five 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 โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.